แค่กราบก็เกิดบุญ หลายคนยังไม่รู้วิธีกราบพระที่ได้อานิสงส์มากๆ ทำอย่างไร สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ การกราบมาจากคำว่าอภิวาท เป็นการแสดงความเคารพด้วยวิธีนั่งประนมมือขึ้น เสมอหน้าผาก และน้อมศีรษะลงจรดพื้น หรือจรดมือ ณที่ใดที่หนึ่ง แล้วน้อมศีรษะลงบนมือนั้น เช่น การกราบลงบนตัก ก็อนุโลมถือว่าเป็นกราบ ถ้าหมอบแล้วน้อมศีรษะจรดมือที่ประนมถึงพื้น เรียกว่าหมอบกราบ การกราบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้กราบพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ หมายถึงการที่ให้อวัยวะทั้งห้า คือเข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผากจรดพื้น การกราบจะมีสามจังหวะ และจะต้องนั่งในท่าเตรียมกราบ ซึ่งที่จะกราบพระให้ถูกต้องตามแบบฉบับ เพื่อจะมีอานิสงส์มากๆนั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไว้ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านได้เมตตาถามตอบปัญหาธรรมไว้ดังนี้ ผู้ถาม กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วิธีที่จะกราบพระให้ถูกต้องตามแบบฉบับ เพื่อจะมีอานิสงส์มากๆนั้น จะต้องกราบแบบไหน ขอแบบฉบับวัดท่าซุงเป็นตัวอย่างด้วยเจ้าค่ะ หลวงพ่อท่านเมตตาตอบ ให้กราบด้วยความเคารพอย่างเดียวพอ ให้จิตเราเคารพนะ ก่อนที่จะกราบพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธรูปก่อน กราบครั้งที่สอง กราบพระธรรม นึกถึงดอกมะลิแก้ว ให้ไหลจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าลงหัวเรา กราบครั้งที่สาม นึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพ พอเอาใจสำคัญ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ถ้าไม่เคารพไม่มีความหมาย ก่อนหลับและเวลาตื่นให้นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทุกวันนี้มีความจำเป็นต้องทำบาป อย่างพวกปลูกผักปลูกหญ้านี่ เวลาที่ทำแล้วกลับมาบูชาพระ ลืมบาปทิ้งบาปเสีย ตั้งใจภาวนาพุทโธบ้าง สัมมาอรหังบ้าง อะไรก็ได้ตามชอบใจ พอถึงเวลาบูชาพระก็นึกถึงเฉพาะพระ เวลาเราจะหลับก็นึกถึงเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะไปนิพพาน ถ้าชาตินี้ตายเมื่อไร ขอไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วภาวนาว่าพุทโธ จับลมหายใจเข้าให้หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ ตั้งใจเฉพาะภาวนาว่าพุทโธ เราจะไปนิพพาน เอาแค่นี้บรรดาพุทธบริษัท ขอยืนยันว่าถ้าทุกคนทำได้จริง คำว่าทำได้จริงก็หมายถึง ความว่าเวลาเข้าบ้านปั๊บ ถึงเวลาบูชาพระ จิตต้องไม่นึกถึงบาป แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ ตั้งใจไปนิพพาน พอตื่นขึ้นมาปั๊บ จิตก็นึกถึงพระนิพพานขึ้นมาทันที ภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้ จิตเป็นฌาน ถ้าจิตเป็นฌานอย่างนี้ทุกคน สังเกตเวลาตาย กำลังบารมียิ่งมีความสำคัญ ถ้าบารมีของเรายังอ่อน ถ้าเวลาตายเห็นกองไฟ มีความสุข เพราะอะไรรู้ไหม ปลาจะสุกได้เพราะไฟใช่ไหม นั่นลงนรกแน่นอน ถ้าเห็นป่าจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นก้อนเนื้อไปเกิดเป็นมนุษย์ ภาพเกิดก่อนจะตายนะ ทีนี้ถ้าเราเป็นคนมีบุญ เมื่อมันจะตายจริงๆ ถึงแม้จะมีบุญน้อย เรานึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพุทโธไว้ ขณะนั้นถึงแม้จะมีทุกขเวทนาก็ตาม แต่ว่าตอนต้นเรานึกถึงพุทโธไว้ ก่อนจะตายประมาณสามวัน จะมีรถทิพย์มารอรับ พร้อมกับเทวดานางฟ้าแวดล้อม ถ้าเราเห็นเทวดานางฟ้าอยู่ข้างหน้า พรหมอยู่ตรงกลาง พระอรหันต์อยู่ข้างหลัง เราก็เกิดสวรรค์ ถ้าเราเห็นพรหมอยู่ข้างหน้า พระอรหันต์อยู่ตรงกลาง นางฟ้าเทวดาอยู่เบื้องหลัง เราไปเกิดเป็นพรหม ถ้าเราเห็นพระอรหันต์อยู่แถวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่แถวหน้า นั่นเราไปนิพพานแน่ วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆ ก่อนหลับและหลังจากตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียหน่อย ตั้งใจเอาเงินใส่ในภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระเป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นวิหารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถาวิรัตโยเป็นก็ว่าไป ถ้าไม่ว่าก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้นจิตของท่านเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตังค์ใส่ในบาตร หรือใส่ในกระป๋อง คิดว่าจะใส่ อันนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาพุทธบริษัททำทุกเช้าอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่าทุกคนนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่าทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิตให้เป็นฌานอย่างนี้ พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพุ่งใจตรงไปนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไรขอมาที่นี่จุดเดียวอย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบสุขวิปัสสโกเมื่อหลับตื่นขึ้นมาหายเหนื่อยแล้วก็รวบรวมกำลังใจจะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ไม่ต้องนั่งก็ได้ตามสบายเพราะการเจริญสมาธิทำจิตบริสุทธิ์มันสำคัญอยู่ที่จิตใจไม่ได้สำคัญที่กายการปล่อยให้กายสบายอย่าฝืนกายรวบรวมกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ติดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ต้องตายจะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ตายเมื่อไหร่อันนี้ไม่ทราบคิดว่ามันตายแน่ก็คิดว่าถ้ามันจะตายเมื่อไหร่ขอไปนิพพานจุดเดียวหลังจากนั้นจิตก็คิดตามความเป็นจริงว่าขึ้นชื่อว่าความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมเป็นของไม่ดีเราไม่ต้องการความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นของไม่ดีเราจะไม่โกรธความจริงมันต้องโกรธอาจจะลืมก็คิดทุกวันอารมณ์จะตายตัวและความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรสคือร่างกายของเราคิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริงของในโลกทั้งหมดมีอันจะต้องชิบหายไปในที่สุดคือพังหมดเราไม่ต้องการร่างกายเหลวๆอย่างนี้โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานจากนั้นถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อยพอใจสบายก็ลุกไปทำงานต่อไป เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำวันละเล็กละน้อยกำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี่ใหญ่มากไม่ใช่เล็กกำลังใหญ่มากเวลาที่ท่านป่วยไข้ไม่สบายถ้าอาการตายจะเข้ามาถึงให้สังเกตไว้ถ้าป่วยครั้งใดถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่ขณะนั้นมันไม่ตายป่วยคราวนั้นไม่ตายถ้าป่วยถึงคราวเครียดมันจะตายจริงๆพอเริ่มป่วยใหม่ๆจิตจะเริ่มทรงตัวจิตนี่จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไรเริ่มป่วยน้อยๆนี่จิตใจมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนอาจจะตายก็ได้ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ไม่มีความสำคัญสำหรับเราถ้าเราตายเวลานี้เราหมดห่วงจิตมันเริ่มเป็นสุขอารมณ์เยือกเย็นจิตวางเฉยถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทให้หวังได้คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆถ้าในเจ็ดวันในระยะเจ็ดวันหรือสามวันก่อนจะตายจะพบภาพภาพที่จะได้เห็นจะเต็มไปในอากาศจักรวาลที่เต็มไปหมดถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้าให้ท่านทราบว่าคราวตายนี้เป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพระพรหมอยู่แนวหน้า ให้ทราบว่าตายคราวนี้เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุด ตายคราวนี้ไปนิพพานแน่ อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอน น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ